สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้ครับผมจะพูดถึง ยาสี่ขนานนะครับที่จะป้องกันพล็อตรั่วของเรานะครับ หลายคนมีบ้านนะครับแล้วก็การที่หลังคารั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันซ่อมยากมากนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นบ่อยนะครับ บางทีบ้านราคาแพงนะครับแล้วก็ มีข่าวบ่อยๆว่าหลังคารั่วนะครับแล้วก็แก้ไขไม่ได้นะฮะ ฉะนั้น มันเหมือนกันนะครับเวลาเราพล็อตเรารั่วนะครับ มันก็จะลำบากนะครับในการแก้ไขฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราควรจะมีไว้นะครับเพื่อป้องกันพล็อตรั่วนะครับ อย่างแรกเป็นเรื่องของ story ending นะครับก็คือการเขียนเนี่ยเราต้องมีจุดหมายนะฮะ ว่ามันจะไปจบที่ไหนนะครับนะฮะไม่ว่าจะใช้เส้นเส้นเรื่องจะเป็นอะไรยังไงต่างคือจุดจบมันต้องมีนะฮะเหมือนเราเนี่ยจะไปเชียงใหม่นะครับนะฮะเรารู้เป้าหมายนะครับคือเชียงใหม่ตรงนี้ตรงนี้นะครับคุณจะไปเครื่องบินก็ได้นะฮะคุณจะไปรถก็ได้นะครับหรือคุณจะไปไปที่ไหนไปลงไปลงเรือต่อแล้วก็มาต่อรถไฟอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็ได้ให้มันถึงเป้าหมายนะครับ นะฮะในในช่วงนี้คือ flexible นะครับสามารถที่จะ ในเรื่องเรื่องเนี่ยคุณจะยังไงก็ได้นะครับแต่คือเป้าหมายคือให้มันจบอย่างนั้นนะฮะฉะนั้น คนที่ไม่ได้กำหนดเป้าหมายคือหมายว่าไม่กำหนดตอนจบของเรื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยมันมันมันจะดิ้นมันจะดิ้นไปดิ้นมาพลิกไปพลิกมานะครับเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะทำที่คนคนเขาบอกว่าออกทะเลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดหมายที่ชัดเจนนะครับนะฮะบางคนเขียนสดนะฮะแล้วก็ เหมือนโดนดักทางได้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่ะนี่อย่างแรกนะครับคุณต้องมีเป้าหมายนะครับ story ending นะครับ อย่างที่สองคือ purpose นะครับคือเป้าหมายนะฮะ เป้าหมายคือตัวละครนี้มีไว้ทำไมนะฮะฉากนี้มีไว้ทำไมนะครับ อะไรต่างๆครับองค์ประกอบนะฮะต่างๆที่เราใส่เข้าไปในนิยายของเราเนี่ยในแต่ละตอนนะครับ เราทำไปทำไมครับอันนี้มันต้องต้องมีวัตถุประสงค์นะครับถ้าเราไม่มีวัตถุประสงค์เนี่ย ก็โอกาสที่มันจะรั่วมันก็จะมีมีมากนะครับ นะเพราะเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมการผลิตได้นะครับเหมือนเราใส่ใส่ใส่มั่วไปนะครับเหมือนปรุงอาหารนะฮะเรา เราเตรียมวัตถุดิบนั่นนู่นนี่ไปซะอย่างดีเนี่ยใส่ เครื่องปรุงผิดไปอย่างเดียวนะครับจบเห่เลยนะฮะ เราจะใส่น้ำตาลปรากฏว่าเราไปใส่เกลือนะครับโอ้โหเค็มปัดเลยนะฮะใส่แบบสองช้อนสามช้อนนะครับ เนื้อผงชูรสเป็นเกลือนะครับนะฮะฉะนั้นไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเละเลยนะฮะมันมันไม่อร่อยนะครับนะวัตถุดิบที่เราทำมาเนี่ยมันเสียเลยนะครับฉะนั้น ตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะฮะว่า เราจะเอาตรงนั้นลงไปทำไมนะครับถ้าเราเข้าใจนะฮะ โครงสร้างของการเขียนนิยายเนี่ยเราก็เข้าใจว่าในสิ่งที่เราจะทำไปเนี่ยมันมันจะมีผลอย่างไรนะครับนะฮะเป้าหมายคือสิ่งที่เราต้องการที่อยากได้ออกมาเนี่ยจะให้มันให้มันมีอารมณ์ไหนหรือว่าจะทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สามารถที่จะทำให้นิยายของเราแน่นนะครับทำให้นิยายของเราราบรื่นนะครับไม่มีข้อสะดุดไม่มีพล็อตรั่วนะครับ อย่างที่สามเป็น antagonist นะครับบางคนนะฮะ ก็ไม่ได้ใช้ antagonist นะครับ antagonist คือคู่ปรับนะครับเราจะเป็นวายร้ายก็ได้ตัวร้ายก็ได้นางร้ายก็ได้อะไรต่างๆนะครับ หน้าที่ของเขาก็คือว่าเป็นการสร้าง เอ่อเขาเรียกว่า obstacle คือ สร้างอุปสรรคนะครับให้ตัวเอกของเรื่องนะครับ นะบางคนก็แผ่วๆนะพอพอไม่ไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยมันก็เลยแผ่วๆนะครับเรื่องมันเรื่องราวมันก็เลยไม่สนุกนะฮะ จริงๆแล้วเขามีองค์ประกอบสำคัญที่จะ ขัดขวางนะครับไม่ให้เรื่องราวมันจบได้ง่ายๆนะครับนะมันก็จะมีความสนุกในการที่ตัวละครเนี่ยเขาจะพยายามนะ ผ่านสิ่งกีดขวางเหล่านั้นนะครับโดยเฉพาะไคลแม็กซ์นะครับมันก็ต้องมีนะฮะดังนั้น ไอตัวร้ายเนี่ยมันมันต้องมันต้องมาเรื่อยๆนะครับมันยับมาเรื่อยๆยับมาเรื่อยๆนะครับ ในในช่วง ครึ่งหลังของกลางเรื่องไปแล้วเนี่ยยิ่งต้องแบบ เริ่มลุยหนักเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าตัวร้ายเนี่ยออกมาเนี่ย จะจะโดนแบบตัวเอกลุมอัดอะไรอย่างเดียวนะครับนะตัวเอกเป็นฝ่ายชนะอย่างเดียวนะครับมันจะต้องมีความ balance กันนะครับอาจจะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอะไรต่างๆนะครับมันนะคือนึกออกไหมครับปิงปองนะครับไม่ใช่แบบ เหมือนเล่นปิงปองครับเสิร์ฟเสิร์ฟทีชนะเสิร์ฟทีชนะอันนี้ก็คือไม่ไม่หนุกแล้วครับมีคู่ต่อสู้จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีความสูสีเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีลุ้นนะฮะจริงๆแล้วมันจะต้องอ่าโดนโดนโดนนำไปก่อนนะครับแล้วค่อยตีตื้นกลับมานะครับอย่างนี้ก็จะมีลุ้นนะครับสนุกนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ back story และ motivation นะครับของตัวละครคือตัวละครทุกตัวนะครับควรจะมี back story แล้วก็ motivation นะครับยกเว้นตัวละครแบบ static ก็คือไอ้พวกที่ออกมาฉากเดียวสองฉากอะไรตัวประกอบอะไรต่างๆแล้วออกมาหรือตายแล้วอะไรต่างๆนี่ครับ ก็พวกนี้ไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะแต่โดยตัวละครที่เป็นลักษณะของ dynamic หรือว่า ตัวละครที่มีมีบทนะฮะ สองสองตอนขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับควรจะมี back story แล้วก็ motivation นะครับซึ่งเราควรจะทำให้เรียบง่ายที่สุดนะฮะที่จะให้เขามีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพราะว่าอะไรถ้าเราทำให้มันยากเนี่ยเราขี้เกียจนะฮะ คือไอ้นู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับหรือบางทีมันมันเยอะมากจนมีหลายตัวนะครับตัวละครมีเยอะเราก็ขี้เกียจทำนะฮะสุดท้ายมันก็เลยไม่ได้มี องค์ประกอบสำคัญให้กับเขานะครับ ถามว่า motivation เป็นยังไง motivation ก็คือว่า เป็นเหตุผลนะครับว่าเขาทำไมถึงต้องทำแบบนั้นนะครับส่วน back story เนี่ยมีไว้ทำไมนะฮะมีไว้เพื่อให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงนะครับ motivation มันเกิดจากอะไรนะคือบางทีมันมี situation คือสถานการณ์บางอย่างที่บีบบังคับนะครับอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ย back story เขาอาจจะเป็นคนรักครอบครัวอะไรต่างๆนะครับแล้วเออ ไปทำงานหนักอะไรต่างๆแล้ว สุดท้ายเนี่ย ลูกป่วยหรืออะไรต่างๆเราก็ไม่มีเวลามานะครับลูก ลูกก็ตายอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมนะครับ มีเลือกมีลูกเหลืออีกคนหนึ่งเขาก็เลยลาออกจากงานแล้วก็มาทำอย่างอื่นที่มันแบบมีเวลาให้ลูกอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีเหตุผลอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงต่างๆครับของตัวละครต่างๆอย่างเช่น motivation เกิดจากสิ่งเดียวกันนะครับแต่ back story แตกต่างกันนั้นหมายความว่าไอ้คนนี้มันจงรักภักดีต่อแบบตัวร้ายนะครับอีกอีกตัวหนึ่งคือมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็อยากจะเป็นใหญ่นะฮะเราก็ อาจจะไป ทรยศหักหลังอะไรต่างๆได้นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับควรจะมีไว้แล้วก็ทำให้มันง่ายที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวละครทุกตัวนะครับมีกลไกในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับนี่ก็เป็นยาสี่ขนานนะครับที่จะป้องกันให้คุณไม่ สร้างพล็อตรั่วขึ้นมานะครับ